ผู้บริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุยประกอบพิธีเปิดสนามกีฬาอเนกประสงค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อธิการวีจีนีเดชานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย พร้อมด้วยนางพิมพรทองสุข ประธานชมรมครูผู้ปกครองโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ ที่ปรึกษาโรงเรียนเซนต์โยเซฟเกาะสมุย และคณะครูนักเรียน ได้ประกอบพิธีเปิดสนามกีฬาอเนกประสงค์โดยมีคุณพ่อแทรี่ตาไป คุณพ่อเจ้าวัดนักบุญอันนา ได้ประกอบพิธีเปิดและเสก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่สนามกีฬาอเนกประสงค์ที่เพิ่งสร้างเสร็จ สำหรับสนามแห่งนี้จะเป็นพื้นที่ให้นักเรียนได้ใช้ความสามารถทางด้านกีฬา ฝึกฝนตนเองให้มีความชำนาญทางด้านกีฬา โดยสนามกีฬาแห่งนี้ได้เงินมาจากการที่จัดกิจกรรมวิ่ง เอส เจ เค Fun Run ที่ผ่านมา การจัดกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงผู้ปกครองต่างสมัครเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทำให้มีรายได้จากการจัดกิจกรรมวิ่ง เอส เจ เค Fun Run ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งได้ใช้งบประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่นแปดพันสามร้อย บาท สำหรับวันนี้สนามกีฬาอเนกประสงค์ได้เปิดอย่างเป็นทางการ และเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสร้างนักกีฬาในระดับอำเภอ และจะสามารถยกระดับให้มีนักกีฬาในระดับประเทศต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน